MameJook Channel
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะเดินทางจากระยองนะครับ จากแยกนางยักษ์ตรงนี้นะครับ จากระยองไปกาญจนบุรีออกไปต่างจังหวัดกันโดยใช้รถไฟฟ้านะครับ BYD Dolphin นะครับ มาดูว่าจะติดปัญหาอะไรไหมจะเดินทางสะดวกไหมนะครับ เป็นการใช้รถไฟฟ้าออกต่างจังหวัดครั้งแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนนี้บ่าย 2:38 นาทีนะครับ ประมาณบ่าย 2:30เนาะเดี๋ยวเราจะเซตกิโลเป็น0นะครับ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้แบตเรา 93% นะครับ 93% วิ่งได้ 420 กว่ากิโลนะครับ เราจะเดินทางออกจากระยองนะครับ ใช้มอเตอร์เวย์สาย 7 นะครับ แล้วก็ ไปเข้าทางด่วนศรีรัตน์นะครับ แยกไปลงตรงยมราชหลานหลวงนะครับ แล้วก็ ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ไปขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้า นะครับ แล้วก็ต่อด้วยขึ้นทางด่วนบรมราชชนนี แล้วก็ไปเข้านครปฐมเราจะแวะพระปฐมเจดีย์สักหน่อยนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:55นะผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งวิ่งมาได้100กิโลนะครับ แบตเราลดไปเหลือ 66% นะครับ หมดไปเกือบ 30% นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมา180กิโลนะครับ แบตเราเหลือ 46% นะครับ มาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะครับ ตอนนี้ 17:36 น. 5:30เรายังอยู่ในกรุงเทพนะครับ รถติดพอสมควรนะครับ ตอนนี้ เรายัง อยู่บนทางด่วน นะครับรถติดพอสมควรนะครับลงมารถเยอะนะครับเราลงทางด่วนมาตอน 18:16 น.นะครับ ตอนนี้แบตเราเหลือ 40% นะครับ ตอนนี้ 6:30นะครับ เราได้ที่ชาร์จแล้ว เราเจอจุดชาร์จแล้ว นะครับเราจะชาร์จรถไว้ก่อนนะครับ แบตเราเหลือ 38% ชาร์จไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไปเจอรถติดเจออะไรข้างหน้าจะมีปัญหานะครับ ว่างพอดีเลยเราก็เข้าชาร์จ พอเข้าไปชาร์จเนี่ยมันก็จะเสียเวลาตรงที่ต้องรอแอปเชื่อมต่อกับหัวชาร์จรอเขา เชื่อมต่อกับรถสักพักหนึ่งนะครับ เสียเวลาไป5นาทีเกือบ10นาที เสียเวลาไปเกือบ10นาทีกว่าจะเชื่อมต่อได้นะครับเราก็จะชาร์จแค่เอาแค่ 80% นะครับ เอาแค่ 80% แล้วก็จะเดินทางต่อ นะครับ ก็ระหว่างกดหยุดก็ใช้เวลาหมุนในแอปอีกสักพักหนึ่งเกือบ 5 นาทีก็จะเคลียร์ค่าใช้จ่ายได้นะครับ เราก็เสียไป 193 บาทนะครับ ครั้งแรกใช้เวลาไป 35 นาทีนะครับ ตามที่แอปบอก ก็รวมกับเสียเวลาอีกสัก 10 หรือ 15 นาที ช่วงก่อนชาร์จหลังชาร์จก็ประมาณ 45 นาทีนะครับ ในการชาร์จครั้งนี้ 80% เมื่อกี้กว่าแอปจะหมุนเสร็จก็ได้มาอีก 4% นะครับ เราก็ได้ 84% แล้วก็ ขับต่อไปเที่ยวที่องค์พระปฐมเจดีย์ ตอนนี้ก็ทุ่ม 46 นาทีนะครับ เรามาถึงพระปฐมเจดีย์นะครับ เราขับมา 234 กิโลแล้วนะครับ เรากะว่าจะมาเก็บตกงานพระปฐมเจดีย์สักหน่อยนะครับ ปรากฏว่าร้านค้าก็ปิดไปหลายร้านแล้วนะครับ เขาคงย้ายที่ไปขายงานใหม่แล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่ร้านให้เราเดินซื้อของกันนะครับ ซื้อเสร็จเราก็จะเดินทางต่อไปกาญจนบุรีนะครับ โดยใช้ M81 นะครับ ทางด่วน M81 ที่เขาเพิ่งเปิดให้ใช้ใหม่ นะครับ ใช้ฟรีนะครับตอนนี้ จาก M81 ไปถึงกาญจนบุรี ก็ รถว่างสะดวกครับ ขับสะดวก เปลี่ยวๆหน่อยแต่ ทางดีครับ ทางดีกว้าง สะดวกครับ แต่ตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นสำหรับรถ4ล้อเท่านั้นนะครับ สำหรับรถ4ล้อเท่านั้น สองทุ่มห้าสิบ นะครับ ไปถึงกาญจนบุรีเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยบรรยากาศมอเตอร์เวย์ M81 นะครับ บรรยากาศมอเตอร์เวย์ M81 ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เราตั้งขับอัตโนมัติไว้นะครับ ตั้งไว้ที่ 115 นะครับ มาถึงตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วเวลา ประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะครับ ประมาณ สามทุ่มครึ่ง จากนาฬิกาที่บนหอนาฬิกาเมื่อกี้ ใช้เวลาไป 40 นาทีนะครับ จากนครปฐมมาถึงกาญจนบุรีโดยใช้มอเตอร์เวย์ M81 นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาได้ 304 กิโลนะครับ ถึงกาญจนบุรีพอดีนะครับ เวลา สามทุ่มยี่สิบแปด นาที แบตเราเหลือ 55% นะครับ ก่อนเข้าบ้านก็แวะร้านประจำครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊หลิว ตรงข้ามกับสถานีตำรวจเมืองกาญ นะครับ แล้วก็ ก่อนเข้าบ้านก็ชาร์จแบตนะครับ ไว้ใช้พรุ่งนี้นะครับ ไปออกไปเที่ยวออกไปกินข้าวอะไรต่างๆ ก็สำหรับทริปนี้เราก็ชาร์จไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่นครปฐม ก็สำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ ก็ต้องชิลๆหน่อยนะครับ จะเสียเวลาชาร์จ เสียเวลา หาที่ชาร์จ เข้าแอปบางทีเน็ตไม่ดีแอปหมุน นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องชิลๆเสียเวลาชาร์จกลางทางและถึงบ้านถ้าแบตใกล้หมดก็ต้องเสียเวลาชาร์จก่อนเข้าบ้านอีก ถ้าใครไม่มีที่ชาร์จที่บ้านนะครับ ก็เตรียมตัวจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ